ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายโกศล ปัทมะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตห้าจังหวัดนครราชสีมาพรรคเพื่อไทย วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ขอชื่นชมที่ท่านสละเวลามาตอบกระทู้ของผมนะครับ ท่านประธานครับ วันนี้ผมมีกระทู้ถามเรื่องการขอปรับระดับโรงพยาบาลขนาดเล็ก ทั่วไปขนาดเล็กระดับ เอ็ม หนึ่ง ของโรงพยาบาลบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งในปัจจุบัน จังหวัดนครราชสีมาแบ่งการปกครองออกเป็นสามสิบสองอำเภอ มีโรงพยาบาลในเขตจังหวัดนครนครราชสีมารวมสามสิบสามแห่ง แบ่งออกเป็นหกประเภทดังนี้ครับ โรงโรงพยาบาลศูนย์ระดับ เอ หนึ่ง หนึ่งแห่ง โรงพยาบาลทั่วไประดับ เอ็ม หนึ่ง สามแห่ง โรงพยาบาลชุมชนเพื่อรับส่งต่อผู้ป่วยระดับ เอ็ม สอง สี่แห่ง โรงพยาบาลชุมชนขนาดใหญ่ระดับ เอฟ หนึ่ง หกแห่ง โรงพยาบาลชุมชนขนาดกลางระดับ เอฟ สอง สิบห้าแห่ง และโรงพยาบาลชุมชนขนาดเล็ก เอฟ สาม สี่แห่งดังปรากฏตามภาพนะครับ จังหวัดนครราชสีมาเป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่ มีประชากรมากเป็นอันดับหนึ่ง ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และมากเป็นอันดับสองของประเทศรองจากกรุงเทพมหานคร มีจำนวนประชากรมากกว่า สองจุดหก ล้านคน และประชากรแฝงอีกเป็นจำนวนมาก แต่มีโรงพยาบาลที่มีศักยภาพในการรักษาผู้ป่วย ในระดับโรงพยาบาลศูนย์ระดับ เอ หนึ่ง และโรงพยาบาลทั่วไประดับ เอ็ม หนึ่ง เพียงสี่แห่งเท่านั้น ผมคิดว่าไม่สามารถที่จะรองรับผู้ป่วยที่ต้องการแพทย์เฉพาะทางหรือผู้ป่วยที่มีการสาหัสได้อย่างเต็มที่ เนื่องจากโรงพยาบาลบัวใหญ่ในขณะนี้ เป็นโรงพยาบาลระดับชุมชนแม่ข่าย เอ็ม สอง ซึ่งโรงพยาบาลบัวใหญ่ให้บริการการตรวจรักษาโรคทั่วไปและภาวะฉุกเฉิน มีโรงพยาบาลลูกข่ายจำนวนห้าแห่ง ได้แก่โรงพยาบาลประทาย โรงพยาบาลศรีดาโรงพยาบาลบัวลาย โรงพยาบาลแก้งสนามนางและโรงพยาบาลบ้านเหลื่อม รับผิดชอบประชากรทั้งสิ้น สองแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คน โรงพยาบาลบัวใหญ่ห่างจาก โรงพยาบาลมหาราช ในตัวจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นโรงพยาบาลศูนย์ระดับ เอ เป็นระยะทางกว่า หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร เมื่อมีผู้ป่วยที่มีอาการหนักหรืออาการสาหัส ที่จะส่งต่อไปรักษายังโรงพยาบาลมหาราช นครราชสีมาจะต้องใช้ระยะเวลาเดินทางไม่ต่ำกว่าชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมง ซึ่งอาจจะทำให้ผู้ป่วยอาการทรุดหนักและเสียชีวิตในระหว่างทาง หรือในระหว่างที่เดินทางนะครับ และจากข้อเท็จจริงก็มีการเสียชีวิตในระหว่างทางกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังสร้างความยากลำบากให้แก่ญาติผู้ป่วยในการเดินทางไปเยี่ยมไปให้กำลังใจหรือหาที่พักอาศัย บางรายไม่มีเงิน พอที่จะเดินทางไปกลับ หรือเช่าที่พักรายวัน ก็จะนอนกลางมุ้งนะครับ บริเวณทางเดินเท้าของโรงพยาบาล ซึ่งสร้างความยากลำบากให้แก่ประชาชนผู้ที่มารักษา หรือญาติของผู้ป่วยเป็นจำนวนมาก ดังที่ท่านประธานเห็นตามภาพนะครับ ปัจจุบันโรงพยาบาลบัวใหญ่มีจำนวนเตียง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เตียง และเปิดจะเปิดให้บริการในเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกจำนวน เจ็ดสิบสอง เตียง รวมเป็นจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบหก เตียง และมีแพทย์เฉพาะทางจัดบริการทั้ง หก สาขาหลักครับ คือ หนึ่ง สาขาสูติกรรม สาขาศัลยกรรม สาขาอายุรกรรม สาขากุมารเวช สาขาศัลยกรรมกระดูก สาขาวิสัญญีแพทย์ สาขาเวชศาสตร์ฉุกเฉิน สาขาเวชปฏิบัติครอบครัว และแพทย์ทั่วไป โรงพยาบาลบัวใหญ่นั้นนะครับ มีแพทย์เฉพาะทางจำนวน สิบเจ็ด คน มีทันตแพทย์ หก คน มีแพทย์ทั่วไป หก คน เภสัชกร สิบสอง คน พยาบาลอีกจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน สหวิชาชีพสายสนับสนุนจำนวน สองร้อยสามสิบเอ็ด คน รวมจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น สี่ร้อยสิบเอ็ด คน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงพยาบาลบัวใหญ่ โดยเฉพาะนะครับ ท่านนายแพทย์ชาญชัยบุญอยู่ ในฐานะผู้อำนวยการ คณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ และพี่น้องประชาชน ทั้ง หก อำเภอ ได้มีความประสงค์ขอปรับระดับจากโรงพยาบาลชุมชน แม่ข่ายระดับ เอ็ม สอง เป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาดเล็กระดับ เอ็ม หนึ่ง เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของการบริการผู้ป่วยทั้ง หก อำเภอให้ดียิ่งขึ้น และประชาชนจะได้รับการดูแลด้านสาธารณสุขและสุขภาพที่ดี อีกทั้งประชาชนในเขตพื้นที่ที่ให้บริการของโรงพยาบาลบัวใหญ่ และโรงพยาบาลลูกข่ายทั้ง ห้า แห่ง จะได้ไม่ต้องเดินทางไกลเพื่อไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลมหาราช ส่งผลให้ประชาชนต้องเสียค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมากและเสียเวลาในการเดินทาง ลดความแออัดของผู้ป่วยที่มาใช้บริการของโรงพยาบาลมหาราช ท่านประธานครับ ผมขอถามท่านรัฐมนตรีสองข้อไปพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็ผมจะขอฝากท่านรัฐมนตรีอีกเรื่องหนึ่ง ผมขอกราบเรียนถาม ท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีครับข้อที่หนึ่ง การดำเนินการในการปรับระดับลง ระดับเป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาดเล็ก เอ็ม หนึ่ง ของโรงพยาบาลบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ได้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะครับ ข้อสอง กรอบระยะเวลาที่ชัดเจนในการปรับระดับเป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาดเล็ก ระดับ เอ็ม หนึ่ง ของโรงพยาบาลบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่กราบขอบคุณครับ
ครับก็เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณท่าน โกศลปัทมะนะครับเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมา และเข้าใจดีถึงความเป็นห่วงเป็นใย ในความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในอำเภอบัวใหญ่นะครับซึ่งเป็นเขตเลือกตั้งของท่าน แล้วก็ท่านได้ติดตามข้อมูล ในการที่จะ ยกระดับโรงพยาบาลเพื่อให้การบริการพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งซึ่งจะต้องมีความเหมาะสมและก็เพียงพอต่อความต้องการ ในความต้องการของพี่น้องประชาชน ผมเรียนกับท่านประธานนะครับ ผ่านไปยังท่านโกศลว่า ในระดับโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับเราก็ได้แบ่ง เป็นเกณฑ์ของโรงพยาบาลหรือเป็นขนาดโรงพยาบาลเพื่อให้ให้บริการให้กับพี่น้องประชาชน โรงพยาบาลระดับโรงพยาบาลศูนย์นะครับ โรงพยาบาลทั่วไปขนาดกลางโรงพยาบาลทั่วไปขนาดเล็กโรงพยาบาลชุมชน แม่ข่ายนะครับโรงพยาบาล โรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลชุมชนขนาดใหญ่ขนาดกลาง ในส่วนของท่านเนี่ยนะครับท่านกำลังจะถามในเรื่องว่า โรงพยาบาลที่โรงพยาบาลบัวใหญ่เนี่ยเป็นโรงพยาบาลชุมชนแม่ข่าย เอ็ม สอง นะครับท่านจะขอให้ยกระดับให้มันเป็น เอ็ม หนึ่ง เพื่อเพิ่มศักยภาพในการดูแลพี่น้องประชาชนเป็นโรงพยาบาล ทั่วไปขนาดเล็กขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบเตียงนะครับ ผมเรียนว่า ใน การวาง ขนาดหรือโรงพยาบาลหรือเกณฑ์ที่เราจะมีการประเมินโรงพยาบาลในทุกขนาดเนี่ยนะครับกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ดำเนินการ เพื่อที่จะได้ให้การรองรับการดูแลพี่น้องประชาชนในแต่ละความจำเป็นตามทรัพยากรงบประมาณที่มีและจำนวนประชากร และก็อาจจะมีเกณฑ์ โรค ซับซ้อนยุ่งยากนะครับในการที่จะจัดหาบุคลากรทางการแพทย์เป็นประจำที่นั่น นะครับในส่วนนี้เนี่ยเราได้แบ่งการ อำนาจในการปกครองหรือกระจายอำนาจไปเป็นเขตสาธารณสุขนะครับของท่านเนี่ยอยู่ในเขตสาธารณสุขที่เก้านะครับมีสิบสองเขตทั่วประเทศและก็เขตสิบสามในกรุงเทพมหานคร นะครับ ส่วนโรงพยาบาลบัวใหญ่นั้นเนี่ยนะครับขณะนี้นะครับท่านถามในคำถามว่า ได้ดำเนินการไปถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับว่าที่จะยกระดับจาก เอ็ม สอง เป็นโรงพยาบาลขนาด เอ็ม หนึ่ง เรียนกับท่านว่าขณะนี้โรงพยาบาล บัวใหญ่เนี่ยนะครับทางเขตตรวจสุขภาพได้ ดำเนินการทำเรื่องยื่นคำขอเรียบร้อยนะครับตามขั้นตอนนะครับตอนนี้กำลังพิจารณาคำขอนะครับแล้วก็เรียนว่าได้ผ่าน ได้มีการไปตรวจประเมินเกณฑ์ที่จะยกระดับ โรงพยาบาลระดับนี้ระดับ เอ็ม สอง ขึ้นเป็น เอ็ม หนึ่ง ไปแล้วนะครับอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาคำขอ ส่วน กรอบระยะเวลาที่ชัดเจนในการปรับระดับนี้ก็ต้องเรียนว่า ในส่วนนี้เนี่ยนะครับโรงพยาบาลบัวใหญ่ได้ถูก ประเมิน ในสิบแปดเกณฑ์ที่จะยกระดับแต่ก็ยังมีเกณฑ์บางตัว นะครับซึ่งจะต้องใช้เวลาแล้วก็ต้อง เอ่อ กระทรวงสาธารณสุขจะต้องไปสนับสนุนเช่น จำนวนเตียงในห้อง ไอ ซี ยู ที่จะต้องมีขนาดสิบห้าเตียงนะครับ จำนวนประชากรในเขตเนี่ยนะครับประมาณ หนึ่งแสน คนแต่อันนี้ก็ไม่ใช่หลักการใหญ่เพราะว่า ในส่วน จำนวนประชากรนั้นเนี่ยมันมีหลักเกณฑ์ย่อยลงมาว่าในการ ส่งต่อประชาชนอยู่ในเกณฑ์ สองแสน คนซึ่งอันนี้ทั้งหมดของโรงพยาบาลบัวใหญ่นั้นเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ผ่านเกณฑ์แล้วนะครับเหลือ เหลืออีกไม่ไม่อีก กี่เกณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องจำนวนประชากรหรือความห่างไกลจากโรงพยาบาลนะครับระดับ S ซึ่ง บังเอิญว่า บัวใหญ่เนี่ยอยู่ไกลจาก S ของ โรงพยาบาลใน โคราชเนี่ย เกณฑ์พอในระยะทางแต่บังเอิญว่าไปใกล้กับโรงพยาบาลชุมชัยภูมินะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่เป็นปัญหาทั้งหมดนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ในส่วนของ พื้นที่ที่มีความพร้อมนะครับจำนวนพื้นที่ที่ตั้ง หรือ เกณฑ์อื่นๆได้ผ่านการประเมินเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในลำดับขั้นตอนที่คิดว่าโรงพยาบาลนี้จะดำเนินการให้ยกระดับขึ้นได้เนี่ยก็ไม่น่าเกินปีหกห้านี้ นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ เอ่อเรียนท่านโกศลว่ากระทรวงสาธารณสุขก็จะยกระดับ โรงพยาบาลที่บัวใหญ่จาก เอ็ม สอง ขึ้นไปเป็น เอ็ม หนึ่ง ภายในไม่เกินปีหกห้าแต่ขณะนี้อยู่ในระหว่างดำเนินการส่วนเกณฑ์ที่ไม่ถึงเนี่ยนะครับก็จะใช้เวลาในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเตียงห้อง ไอ ซี ยู หรือเรื่องระยะทางที่เรามาประเมินรวมกันเนี่ยก็จะสามารถทำให้โรงพยาบาลบัวใหญ่นี้สามารถพัฒนาจากโรงพยาบาล เอ็ม สอง ไป เอ็ม หนึ่ง ได้ไม่เกินปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
ครับ ท่าน ท่านโกศลเชิญนะครับ
ครับก็ กราบขอบคุณ ท่านรัฐมนตรีสาธิตนะครับ พี่น้องประชาชนได้ยินก็คงชื่นใจแล้วก็ ชื่นชมท่านนะครับเหมือนเช่นพี่น้องชาวจังหวัดระยอง ท่านครับ ขอฝากท่านเรื่องหนึ่งนะครับผมได้รับการร้องเรียน จากเจ้าหน้าที่จากแพทย์นะครับว่า โรงพยาบาลบัวใหญ่ ของงบประมาณนะครับเรื่องการสร้าง ก่อสร้างอาคารหอพักเจ้าหน้าที่สี่ชั้น จำนวนแปดสิบแปดยูนิตที่อยู่ในแผนงบลงทุนปีหกสี่ของจังหวัดและของเขต แต่ในขั้นตอนพิจารณา ในสมุดปกขาวคาดแดงไม่มีและหายไป ผมเข้าใจนะครับว่างบประมาณของประเทศ เรามีไม่มากพอที่จะสนองทุกที่นะครับ แต่อยากจะฝากท่านรัฐมนตรีครับเพราะอะไรครับ เพราะเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลบัวใหญ่ ได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจในสถานการณ์ แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา แต่ขณะนี้นะครับ แพทย์เฉพาะทางพยาบาลเจ้าหน้าที่บางส่วน ต้องไปพักห้องพิเศษของคนไข้ครับท่านรัฐมนตรี ก็อยากจะฝากท่านรัฐมนตรีนะครับ ช่วยกรุณานะครับ เอื้อเฟื้อนะครับให้กับ แล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลบัวใหญ่ด้วยครับและเราจะชื่นชมท่านเหมือนพี่น้องชาวจังหวัดระยองครับกราบขอบคุณครับ
ก็
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ